โอเค ก็สวัสดีครับนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเราก็จะมา ทำออกแบบแป cold form กันดูนะครับ โดยใช้ Robot เลยเนาะ ลองดูนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นวิธีประยุกต์แต่ว่า ผมว่ามันโอเคเลยแหละนะครับ อันดับแรกคือเราต้องมีหน้าตัดจาก CAD นะเนี่ย CAD เราสามารถเริ่มจาก template ที่เป็นตัว metric นี้ได้นะครับซึ่งผมเขียนไว้แล้วแหละ ผมเขียนไว้ 2 อันนะตัวนี้ ลองเปิดดู นะครับ ซึ่งหน่วยมันจะ default หน่วยจะเป็นมิลเนาะนะครับ เวลาไป map เข้ากับ ตัวไฟล์อื่นมันจะได้โอเคนะหน่วยจะเป็นมิลนะครับ เนี่ยเราก็เขียนเป็นเส้นธรรมดานะ ใช้คำสั่งลายเขียน อย่างอันนี้ผมจะใช้เป็น 425 ใช่ไหม เรายังไม่ต้องสนตำแหน่ง x y เนี่ยเราก็แค่เขียนขึ้น 125 เนี่ยครับ ก็ค่อยเขียนไปทีละเส้นทีละเส้นจนได้เป็นรูปตัว C ที่เราต้องการ จะทำรัศมีความโค้งก็ได้ แต่ผมไม่ทำ พอทำเสร็จแล้วให้เรา save as เป็น DXF นะครับ ซึ่งผมทำไว้ละ เดี๋ยวผมจะส่งให้ 2 อันนะครับ บอกเป็นแนวทางไว้เผื่อเพื่อนจะทำเองบ้างนะครับ เป็น DXF นะครับ เพื่อที่เอาเข้า Robot นะครับ ปิด CAD ไป ทีนี้ Robot นะครับ ก็ก่อนถ้าเราจะเอาไปเข้าไปในโปรเจกต์นี้ของเรา อย่าเพิ่งเปิดโปรเจกต์นี้นะ ให้เอาเข้าไปในโปรเจกต์เปล่าๆอื่นก่อนนะครับ โอเค มันเป็นเรื่องของการ อัปเดต Database เพราะว่า เดี๋ยวจะได้เห็น เพราะว่าเราต้องมาแก้ไขค่า i x i y อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เปิดหน้าตัดไอ้นี้เปล่าๆมานะครับ จากนั้นไปที่ tool แล้วก็ตัวนี้ section definition โอเค ก็เราใช้ตัวนี้นะครับ new thin wall นะครับตัวนี้ต้องเป็น thin wall เนาะ นะครับ thin wall ก็ cold form ก็คือ thin wall นั่นแหละนะครับ ทีนี้ให้เราเดี๋ยวเช็คหน่วยนิดนึงนะ มุมขวาล่างนะครับ หน่วย section หน่วยของ section ต้องเป็นมิลนะครับมมโอเค คราวนี้ก็ไฟล์เข้ามาได้ ไฟล์ import dxf เริ่มตัวนี้ก่อน 425 นะครับ โอเค อันนี้เนื่องจากเราไม่มี arc นะ ถ้ามี arc เนี่ยมันตัวนี้ใช้ปรับว่าจะมีเส้นตรงกี่เส้นนะครับ เราก็ไม่ต้องเลือกอะไรเลยนะ อันนี้ x y ก็ถูกละ กดโอเค นะครับ ทีนี้ความหนามันนะลากคอปรับความหนานิดนึงนะครับ คลิกขวา property ความหนาก็ 3.2 เนาะ apply โอเค ทีนี้เราจะได้ค่าพวก property ต่างๆมาแล้ว ดูที่ result โอเคเนี่ยค่า A ค่า center of gravity center of gravity คือตัวนี้นะจุด center of gravity คือตัวนี้นะครับตำแหน่ง y ก็อยู่ข้างล่างนะเนี่ย y ที่ประมาณ 40-50 กว่า z ประมาณ 60 กว่าอะไรเงี้ย shear center คือตัว R นะครับโอเค แล้วก็จะมีตัวนี้ principal system นะครับ ix iy iz นะครับรอบแกนหลักคือ iy นะรอบแกนรองคือ iz อันนี้จะเป็น อันนี้ไม่ได้ใช้นะ จริงๆมันคือมัน torsion นะครับ ก็ค่ายัง diff กับในตารางนี้นิดนึงตารางเหล็กนะ เพื่อนๆน่าจะมีตารางเหล็กใช่ไหมถ้าใครยังไม่มีเป็นของตัวเองก็ลอง search ผมใช้ Google Search KHC กวงหัว Steel ผมก็พึ่งพาตัวนี้ตลอดนะ ผมไม่ค่อยชอบพวกหนังสือ ผมชอบให้มันอยู่ในคอม <laughs> มันจะมี Light lip Channel อยู่นะ ก็ไปหาเนี่ยไปหาโหลดมาดูนะครับทีนี้ของเรา 125คูณ50คูณตัวนี้นะคูณ 3.2 ขึ้นหนัก 7.81 นี่นะครับ เอ้ยไม่ใช่หนัก 6.13 จริง area เนี่ยต้องประมาณ 7.8 I x I y ต้องเป็น 181 กับ 26.6 นะหลักกับรอง แต่อันนี้มันจะเกินมาหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปแก้ไขนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพาทำต่อไป อ่ะเราก็กด save เข้า database นะครับ save เข้า database โอเคทีนี้ database เรานะครับ database เราเนี่ย ก็ตอนนี้มันยังไม่มีให้เลือกเพราะว่าเรายังไม่ได้ add เข้ามาในโปรเจกต์นี้โปรเจกต์เปล่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ add เข้ามาในโปรเจกต์เปล่าๆ to job preference database steel นะครับ กดตัวนี้เข้ามา กดตัวนี้เลือกเป็น R user ข้างล่างนะครับ R user โอเคมาแล้วนะครับ กดโอเค save ใหม่นะครับ save to database ใหม่ตอนนี้จะมีของ user ให้กรอกแล้ว ชื่อนะเนื่องจากผมเคยลองทำไว้แล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวชื่อมันจะซ้ำผมขอใส่ว่าอะไรเนี่ย TLC แล้วกันนะ เต้ง Light lip Channel นะครับ ตัวนี้ 1 2 3 นี้มันจะเอาไปตั้งชื่อเฉยเนาะต้องกรอกตัวเลขอย่างเดียวนะ ข้างบนก็ห้ามกรอกตัวเลขด้วยกวนอันนี้ 125เนาะ125คูณ50เอาน้ำหนักแล้วกันนะ125คูณ50คูณ3.2 หนัก 6.13 นะครับ 6.13 Section type ก็เลือกเป็นอะไรเอ่ย เพราะว่ามันไม่ตรงกับของเราเลยนะ โอเคหน่วยเป็นมิลนะครับ โอเค น่าจะเซฟลงแล้ว นะครับ แล้วก็กด new ใหม่นะครับ new thin wall อันนี้ไม่ เดี๋ยวนะ ผมขอ เช็ค save to database เราเซฟไปละไม่ต้อง new thin wall แล้วก็ไม่ต้องเซฟนะครับ ก็ทำอีกอันหนึ่งนะครับ ทำอีกอันหนึ่งก็ เหมือนเดิมเนาะ import เข้ามา อันนี้ก็เป็น 400 บ้าง โอเค อันนี้กดโอเค ลากครอบคลิกขวาปรับความหนานะครับ 3.2 apply โอเค แล้วก็จะมี ผลลัพธ์นะ ก็ไปดูได้นะครับ แล้วเราก็จะเซฟเข้า database นะครับ ชื่อตระกูลว่า TLC 100คูณ50นะครับ หนักเท่าไหร่ หนา 3.2 จะหนัก 5.5 นะครับ 5.5 กิโลกรัม โอเค นะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วิธีเช็คนะว่ามาหรือยังก็ไปที่ Geometry นะครับ แล้วก็ Tools แล้วก็ Section Database ตัวนี้ ที่เช็ค ต่อไปให้เราเปิดตัวนี้นะครับ Open Database นะครับ เพราะ User Database มันก็จะอยู่อีกที่หนึ่ง path มันจะตามนี้เลยนะครับ นี่ DC User Admin App Data Roaming Database Structural Common Data แล้วก็ Version นะครับ ตัว App Data มันเป็นตัว Hidden Item นะครับ ต้องมีความรู้เรื่องการเปิด Hidden Item ด้วยนิดนึงนะครับ เนี่ย เราต้องเปิด เนี่ย ตัวนี้ถ้าไม่เปิดไว้มันก็ไม่เห็นนะ ต้องเปิด Hidden Item ด้วย เนี่ยต้องเปิดทิ้งไว้เนี่ย App Data หายไปแล้วปะจุ๊บ นะครับ ถึงจะเห็นนะ นี่มาละ โอเค ก็ผ่านตามนี้นะครับ เราก็เลือกตัวนี้ Open นะครับ โอเค อ่ะ ผมจะมี 2 ตระกูลใช่ไหม TLC กับ LC ผม delete อันเดิมออก อันนี้ 2 มือนะครับ โอเค TLC นะ ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนค่าพวกนี้ได้ ค่า A ค่า A ค่า IX IY อะไรพวกนี้เปลี่ยนได้ อ่ะ ก็ขออนุญาตปรับเลยแล้วกันนะครับ 125คูณ50คูณ3.2 area 7.81 นะครับ 7.81 นะ หน่วยตารางเซนนะครับอ๋อถูกแล้ว โอเค I X I Y รอบแกนหลักแกนรองนะ181 กับ 26.6 นะครับ ตอนนี้ไม่สนใจนะ อันนี้ 181 26.6 นะครับ AY กับ AZ นะครับ AY กับ AZ โอเค ก็ Y ก็ไปข้างล่างใช่ไหมแรงที่มาจาก Y ก็จะมี shear ก็จะมีตัวนี้รับปีกบนปีกล่างรับ ก็จะเท่ากับ 5 เซนนะ50 ก็คือ50 มิลก็คือ 5 เซน คูณ 0.3 ความหนานะครับ คูณ 2 อันบนล่าง ก็ได้ 3 ตารางเซนนะครับ ส่วนถ้าแรง shear นะครับ พื้นที่รับแรง shear ในแนวแกน Z ก็จะเป็นตัวนี้เว็บตัวนี้ก็คือเท่ากับ 12.5 คูณ 0.3 นะครับ 3.75 โอเค 3.75 น้ำหนักนะ น้ำหนักก็คือนี่ 6.13 โอเค กด save อย่าลืมกด save นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้100คูณ50นะ area เท่าไหร่ area 7.0 นะครับ 7.0 IY กับ IZ ก็คือรอบแกนหลักกับรอบแกนรองเท่าไหร่ จะเป็น 107 กับ 24.5 นะครับ 107 กับ 24.5 107 24.5 AY กับ AZ จะได้ 3 ตารางเซนทั้งคู่เท่ากัน น้ำหนักก็คือ ผมตั้งชื่อผมใส่น้ำหนักไปด้วยนะคือตัวนี้ 5.5 นะครับ ถ้าหน่วยตัวนี้มันไม่ปรับเราสามารถมาปรับตัวนี้ได้นะครับเพื่อนๆ View Display Unit นะครับ เนี่ยปรับ ตัวนี้ครับปรับเป็นเซนก่อนได้นะครับ แมทเป็นกิโลได้นะครับโอเค save อย่าง save โอเค recheck โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็ปิด ตัวนี้ไปได้เลย คราวนี้ก็ไปที่ เดี๋ยวนะ เราต้อง รู้สึกว่า เดี๋ยวผมลอง add เข้ามาก่อน <laughs> ว่าข้อมูลมันจะอัปเดตหรือยังในนี้ นะ อ๋ออันนี้มันเคย add เข้ามาเดี๋ยวขอต้องลบก่อน น่าจะยังไม่อัปเดตอ่ะในนี้เดี๋ยวผมขอ เปิดไฟล์ใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าข้อมูลมันเก็บอยู่ในไฟล์แล้วไงไฟล์ database นะครับ ไฟล์ใหม่ แล้วก็เดี๋ยวลอง add เข้ามานะครับ job preference ตัวนี้ ตัวนี้ user โอเค add เข้ามาเช็คนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเขียนคานมาตัวหนึ่ง แล้วก็ ปรับให้เป็น section ตัวนี้นะครับ user add 1 add 2 นะครับ ปึ้ง โอเค ได้แล้วนะครับหน้าตาได้แล้ว property ต่างๆได้ยังนะครับ ก็เช็ค โอเค 181 กับ 26 ใช่ไหม A 8.48 นะครับ นี่ค่าอัปเดตแล้ว 8.6 อ๋อตัวนี้ 181 กับ 26.6 นะครับ โอเคนะเรียบร้อยนะครับ ค่ามันฝังใน Database แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าหน้าต่างที่เราเล่นกับ Database ต้องเป็นหน้าต่างแบบหน้าต่างแยกต่างหากไม่ใช่หน้าต่างทำงานนะครับ โอเค คราวนี้ เราก็จะ add นะ member เข้ามาในโปรเจกต์ start 3.21 ได้แล้วนะครับ เนาะก็อาจจะแบ่งเป็น2 part นะ อันนี้ก็เล่นกับหน้าตัดก่อน แล้วก็เดี๋ยวอีก part หนึ่งก็เป็นดีไซน์นะครับ โอเค อ่ะ กด default หน่อย ปิด tunnel ไปปุ๊บ โอเค อ่ะ ไปที่ tool job preference นะครับ จะไปที่ ตัว database ก่อน โอเค เอาเข้ามานะครับ เอา R user เข้ามา โอเค มันจะติ๊กไว้ก็ได้ ไม่ติ๊กก็ได้นะติ๊กเหมือนว่าเป็น default แค่นั้นเอง แล้วก็ design code นะครับ เราก็จะใช้ของ Coform Thin Wall เนี่ยใช้ของยุโรปนะ EN ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ใช้ตัวนี้ได้ add เข้ามา โอเค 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 อ่ะ โอเค ก็กด yes ไปก่อนนะ เดี๋ยวตอนเราออกแบบพวกโครงสร้างอื่นๆ เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนคืนนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ add หน้าตัดเข้ามานะ ตัว i สีแดง เดี๋ยวหน้าตัดเดิมผมเคยมีไว้ <laughs> เดี๋ยวผมลบออกไปก่อนได้ไหม เออ มันทำไมมันค้างเติ่งอยู่ในนี้ มันจำมาจากอีกโปรเจกต์หนึ่ง ยอดเลย ขอ add เข้ามาใหม่แล้วกันนะครับ ตัวนี้ user TLC add TLC add โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ TLC 100 เนี่ย ไปใส่ในกรุ๊ปที่เป็นจันทันนะครับ ก็เลือกนี่ชึบ ก็มาคลิก apply กด yes นะครับ ขอดูหน่อยชึบ ชึบ โอเค หน้าตาได้แล้ว ทีนี้คุณสมบัติต่างๆได้ยังนะครับ โอเค เสียวนะผมทำหลายรอบมาก <laughs> ได้แล้ว โอเค 707 24.5 โอเค นะ 707 น่าสุดยอดได้แล้วนะครับ โอเค โอเค นะ โอเค อ่ะ เรื่องการหมุน อ่ะ อาจจะต้องปรับนิดนึงนะ จะหมุน ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปจะต้องปรับหมุนใหม่นิดนึงนะ ก็ลากข้อแล้วก็เล็งดีๆ โอเค ผมจะอยากหมุนอีก แกมมา หมุน ยังไงดี 180ได้ปะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แปลแล้วก็จะหันประมาณนี้ใช่ปะ ใช่ไหม <laughs> หันไงออก ถ้าจำไม่ผิดอะจะไปหันอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ถูกละ หันอย่างนี้แหละไป คือมันต้องหันให้ เขาเรียก shear center เป็นใกล้ตำแหน่งรับแรงนะ เพราะมันไม่สมมาตรนะครับ shear center มันจะอยู่ฝั่งแถวๆนี้ปะ ใช่ไหม น่าจะหันประมาณนี้ ถ้าผิดทักผมด้วยนะ โอเค เช็ค local นะครับ เนี่ยฮะ แกน Z เพี้ยนนะครับ ต้องแก้แกน Z แกน Z นะครับ โอเค ความรู้พวกนี้เราเรียนมาแล้วตั้งแต่ chapter 1 นะครับ ก็ลองปรับ Z ดู ถ้าปรับ Z ไม่ได้ก็ต้อง change bar direction นะครับ โอเค ผมขอดูเฉพาะเจ้าพวกนี้แล้วกัน เอา Z ขึ้นก็ geometry ตัว local bar ผมคงต้องปรับตัวนี้ all selected bar apply close นะครับ แล้วก็มาปรับตัวนี้เป็นคืนเป็น 180 เออมันใช่ไหม เดี๋ยวขอดูหน่อย ถ้าศูนย์ล่ะ0องศา 0องศา Z ขึ้นไหม โอเค <laughs> ได้ละนะครับ โอเค exit ออกมา สวยงามพระราม8นะครับ Z ขึ้น หันถูกด้านนะครับ โอ้ perfect นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเซฟก่อนนะ คงต้อง ตอนดีไซน์คงต้องไปต่อ part หน้านะครับ นะก็เพื่อนๆผมจะได้ส่งไฟล์ให้ได้เผื่อเพื่อนๆคนไหนทำตามไม่ไหว แต่ควรจะทำตามให้ได้นะครับ นะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ